สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สายฝนวัดป่าเจียงทุกท่านนะครับวันนี้ให้ อานัทพาเมลอนให้เจ้าหนูไพวันได้ ซิมกันอีกแล้วครับโอ้นี่เจ้าไพวัน ไพวันโสไม่บุกไอ้หนุ่มรถถังของเราเนี่ยครับ นี่กำลัง พา พาอย่างคล่องแคล่วเลยครับ <laughs> ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี คุณสุภชัยนะครับโอสุสุภกิจนะครับผมแล้วก็ เอฟ ซี บัวบานด้วยที่ ช่วยสนับสนุนค่าอาหารน้องช้างนะครับ มาได้ ทาน ไปวันขอบคุณครับก่อนลูก ครับโอ้นิ่งเลยครับนิ่งเลยนิ่งนิ่งนิ่งงง <laughs> ดูเออ ส่วนมากครับ ไปวันจ้า มาไหนเด้อ มาดมกลิ่นก่อนดมกลิ่นก่อนนี่ครับดมเขาจะดมกลิ่นก่อนรับแรก ฮึบเออบุกเลยมาเห็นไหม ฟู <laughs> รู้ทันเด้อรู้ทันอ่ะดมมาดมมาดม ปุ๊บเห็นไหมครับ อ่ะดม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 ฮึบเออดึงเลยครับแน่แน่แน่เห็นไหม ครับ ตามันใจขวานแล้วคือว่าโบกอย่างเดียวครับ เขาจะดึงครับ เขาจะรู้กลิ่นครับเขาจะรู้กลิ่น ดูดูครับดูครับโวยวายใหญ่แล้วดู ให้แม่กิน อือไอ้หนุ่มรถถัง อือดูครับ ไม่มีความนิ่งเลยอ่ะนิ่งสิ ดูครับ
นิ่งแต่เวลานอน
อืมนิ่งแต่เวลานอนนิ่งเป็นหลับขยับไปกินบนลก แบบแบบแบบอ้ำเออดูสิท่าอะไรนี่ <laughs> สุดยอดแล้วครับไอ้หนุ่มรถถังเรานี่เออ ขอบคุณ เอฟ ซี เลี้ยงจ้าดูดูดูครับดูครับตั้งหลักแล้วเนี่ยตั้งหลักให้นี่ อ่ะอ่ะตาเหลือกสายแล้วครับดูดูดู <laughs> สุดยอดครับ ขนาดใส่สองขานั่นนี่ครับใส่โซ่สองขานั่นนี่ขนาดนี้แล้วถ้าปล่อยครับขาดบ่อยครับ ประมาทไอ้หนุ่มรถถังไม่ได้ เวลาดิ้นทีโอ้โหโซ่เอาไม่อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่เราก็
ล้างมาแล้ว
ได้ล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วครับให้อนุมัติถังได้ซิม ในรถอีกแล้วครับอือของอะไรดูครับ
ขายอ้อยเลยครับขายอ้อยเลย
อ้าวเออเออ ขอบคุณครับยังนี่ครับ เอออร่อยมากครับตาเหลือกด้วยดู
ได้เลยครับ
ตาเหลือกด้วย
เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับ
เออถ้าเรื่องกินเนี่ยไปวันเนี่ยเรื่องใหญ่มากครับ เออดูครับ สุดยอดครับอุ้ยแสบแสบหลายๆเด้อดูเออ
เอาให้แม่กินนะ
ให้แม่ผักบุ้งได้กินด้วยดูตามไปแล้วครับตามไปแล้ว
จกเลยครับ
<laughs> จงแย่งแย่งแล้ว <laughs> ไม่ยอมไม่ยอมหนูกินหนูกินก่อนโอ้ดูครับ ให้หนูกินก่อนโอ้โหสุดยอดครับ ดูครับ <laughs> บอกว่านี่เหนื่อยสุดยอดครับเลี้ยงไปวันเนี่ย สุดๆจริงๆครับ
อ่ะปัก
ดูครับดู ไพวันบอกอร่อยมากเลย <laughs> ไอ้หนุ่มรถถังนี่สุดยอดแล้วครับไม่มีเกินแล้วอุ้ยหล่น <laughs> ใจเย็น ใจเย็นลูกใจเย็น โอ้ยสุดยอดเลย แม่ก็อ้าปากรอครับอืม อร่อยมากฟินมากครับ
ขอบคุณเอฟ
ตั้งแม่ทั้งลูก
ซีด้วยบุ๊ก
ค่ะก่อนแล้วขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนแล้ว
บุ๊กสวัสดีบนสูงดังด้วยขอบคุณ
เออเออ
เอฟ ซี ด้วย ขอบคุณดังๆ
นี่ นี่น่ารักมากครับ
อ่า
นี่ครับ ที่แม่ผักบุ้ง เอฟ ซี ถามว่าทำไมแม่แม่ผักบุ้งผอมจังก็ดูสภาพหมูตอนสิครับจะไม่ผอมได้ไงโดนนมทีแม่ผอมวุบเลย
สวัสดี สวัสดี ขอบคุณ
คุณก้าเออน่ารักมากครับ
เอาไว้หมดแล้ว
นี่ครับ ช้าง
ตาเหลือก
แม่ลูกอ่อนครับส่วนมากจะไม่ค่อยอ้วนครับ อย่างไพวันนี้คือว่าดูดนมแม่มาก ดูด รีดอย่างเดียวก็คือรีด กินแค่ไหนก็ไม่อ้วนครับแม่ครับเหมือนคนครับเหมือนคน
กินไม่กินก็ไม่อร่อยนอนก็ไม่ค่อยไอ้นี่เต็มที่
ถ้าให้กินนมแม่นี่แม่ อืม อย่าง
ดูลูกนะ
ครับ ถ้าถ้าลูกกินไม่อิ่มแม่ก็นอนไม่ได้ครับลูกต้องอิ่มครับ
น้องก็ต้องลุก
ลูกร้องก็ต้องลุกครับคือ
เหมือนคนนั่นแหละครับ
ก็เหมือนคนครับผม คนคือว่าคนไหนเคยมีลูกก็น่าจะรู้ครับช้างก็เหมือนกันกับคนอย่างควาญต้นก็เคยมีลูกเนาะ เลี้ยงลูกมา กว่าจะได้นอนครับ ตื่นนู่นลูกตื่นกินนมตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองโอ้ย ไม่ใช่กินนมพ่อครับกินนมแม่พ่อก็ต้องตื่นครับต้องตื่น <laughs> ก็ต้องตื่นด้วยครับเลี้ยงลูกลำบากสุดๆครับผม ช้างเหมือนกันครับ ช้างเหมือนกันให้กินไม่ใช่ว่าให้กินน้อยครับให้กินเยอะแต่ไพวันเขาจะกินนมแม่มากเห็นไหมตัวก็ ดูครับเหลือกเหลือกตาใสครับเห็นไหม ให้กินวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ใช่น้อยๆครับ
แม่แล้วก็กินอ้อยต่อ
แต่ เขาไพวันกินนมแม่เยอะครับ ต่างจากตัว เพศเมียอย่างสายฝนนี่ คือว่าเป็นเพศเมียเขาจะไม่ค่อยกินนมเยอะเหมือนไพวันไพวันเป็นเพศผู้ครับจะกินเยอะมากกว่าครับ คนเหมือนกันถ้าเป็น ผู้หญิงจะไม่ค่อยกินนมแม่เท่าไหร่จะกินน้อยแต่เป็น ผู้ชายโอ้โหรีดอย่างเดียวแหละจนแม่ผมอ่ะ พอลูกหยุดกินนมตอนไหนคืออ้วนตุลุเลยช้างเหมือนกัน ครับผม
กินอิ่มพักผ่อนเต็มที่
อย่างไพวันนี้ก็นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินครับ <laughs> ถ้าลูกแม่เขาก็รู้เหมือนกันถ้าลูกกินไม่อิ่มเขาก็ ไม่ได้นอนคือว่าปลุกลูกกินนมเหมือนกันครับผมเลี้ยงลูกดีครับแม่ของมึงเลี้ยงลูกดีดีมากตั้งแต่เชือกแรกเลยครับ น้องน้ำฝนเนี่ย เลี้ยงลูกดีมาก เขาจะห่วงลูกรักลูกเขามากครับผม นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมโอ้โห ว่า ควานเลี้ยงไม่ดีหรือเปล่าไม่ใช่นะครับควานนี้เลี้ยงเลี้ยงดีมากแต่ช้างแม่ลูกทุกทุกเชือกครับผมต้องเข้าใจเนาะ เหมือนคนครับ
นี่แหละสาเหตุ
แต่คนเดี๋ยวนี้นะไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยให้กินนมแม่แต่กินนม ไอ้กล่องนมผงครับ ลองให้กินนมแม่ดูครับรีดโอ้โหกลางคืนไม่ได้นอนครับเด็กเนาะเหมือนกันช้างเหมือนกันครับผม
นอนนอนหลับหลับตื่นตื่นลุกลุกอย่างนั้นแหละ
ครับทางควานก็เหมือนกันครับเวลาเจ้าหนูไพวันป่วยนี่ควานก็ไม่ได้นอนต้องสังเกตการดูเหมือนกัน
ไม่นอนนอนเฝ้าเลยนะ
นอนเฝ้า ก็เป็นห่วงเหมือนกันเนาะครับผมก็ต้องเข้าใจนะตรงนี้ด้วยนี่แหละเหตุผลครับผม ช้างเพศผู้กับเพศเมีย
นิสัยเขาจะไม่ค่อยเหมือนกัน
จะนิสัยจะต่างกันแล้วก็การกินก็จะต่างกันด้วยครับ
ผู้ชายกับผู้หญิง
ช้างแต่ละเชือกนิสัยไม่เหมือนกันแน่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 เห็นไหมครับ <laughs> กินไปสิลูก
ใครจะกล้าชนแต่ควานเนี่ยนะ
ครับก็ <laughs> ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยที่ให้กำลังใจ นะครับผม เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทุกท่านทั้ง เอฟ ซี ไพวันและสายฝนเนาะก็ต้องขอบคุณมากๆขอบคุณ เอฟ ซี คุณสุภกิจนะครับผม อ่านชื่อผิดประการใดต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยครับแล้วก็ เอฟ ซี บัวบานด้วยที่ รักหนูไพวันครับไอ้นมรถถังโสเมโบกครับผมกับน้อง สายฝน นะครับผมก็ต้องขอบคุณมากครับผม ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับวิดีโอดีๆทาง ช่องสายฝนวัดป่าอาเจียงด้วยนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ ครับผมสวัสดี เอฟ ซี สายฝนวัดป่าอาเจียงครับผม วันนี้ก็มีแม่แม่ เอฟ ซี จากกรุงเทพมาเยี่ยมสายฝนแม่กำไลและ น้องพลอยทองด้วยวันนี้น้องพลอยทองมามาหาสายฝนอยู่วัดเลยครับผม นี่ครับแม่แม่ เอฟ ซี จากกรุงเทพครับผมต้องขอบคุณมากครับผมนำ เมลอนครับเมลอนแล้วก็อาหารของหวานครับมาฝากน้องๆช้างได้ชิมกันครับ โอ้ดูสายตาครับอร่อยมากครับ
ค่ะ ทำไมหนูน่ารักแท้
ฟินเลยฟินเลย สายฝนจะเป็นเป็นเป็นช้างที่ค่อยกินค่อยอะไรไม่โลภ กะจะโลภเหมือนเขาแต่โลภไม่ได้จับจับครับจับได้ทีละชิ้นค่อยๆเคี้ยวทีละชิ้นชิ้นอย่างนั้นเลยครับ นิ่ง ครับผมก็ต้องขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับวันนี้มาเองเลยครับผมครับผมขอบคุณครับแม่แม่จาก เอฟ ซี จากกรุงเทพนะครับ มาเยี่ยมน้องสายฝนน้องพลอยทองแม่กำไลด้วยครับผม และก็หลายๆเชือกเนาะ วันนี้เข้ามาวัดก่อนครับมาเยี่ยมน้องสายฝนก่อน กอดได้ครับนี่ช้างเชือกเนี้ยกอดได้เลยเขาไม่ดุครับ นิ่งโซนเป็นบางเวลา ครับกำลังกินเวลากินอยู่กำลังฟินกำลังฟินกับการกิน
ก่อนเรียนได้ครับ
ครับ
ด้วยครับว่าเป็นหยังครับ
ดูดิดูดิเสียง
เสียงร้องตอนเติมให้มันหนานี่แบบโอ้โห
กินดีๆลูก
แน่จะเอาไปไหนโอ้ไม่ให้พ่อไม่ให้พี่กินไม่ <laughs> ให้พี่กินแย่ง นะไม่เอาลูก สายฝน นี่ ให้กินด้วยโอ้โหโลภมากจังเลยจะหิ้วไปกินคนเดียว ไม่ให้พี่พลอยกิน <laughs> หิ้วไปเลย แน่ไม่เอาลูกไม่เอา
ปะเลยบอย
หมดแล้วลูกหมด
อะไรก็จะเล่นอย่างเดียวเลย
กินอิ่มนั่งเล่นนี่
โอ้ อันนี้กินด้วยกันนี่เลยมะ
พอดีไม่ได้เอาซองมามีมีพี่มีซองไหมคะหนูว่าจะให้ตังค์น้องนิดหน่อย
ไอ้ในวัด ในวัดมีบ่
ไม่มีไม่เป็นไรเนาะใช้
ครับ
ใส่นี่สดเลยให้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 
ให้กี่ปาก
โอ้ยดูดิหนู
ความแล้วครับความแล้ว
ใจเย็นลูกใจเย็นน้องอิ่มแล้วเหรอ
เวลา จะกินในตะกร้าเขาจะหยิบหยิบยากนะครับ
อ๋อ
เวลาหยิบใช่ถ้าลงในดินอย่างเงี้ยเขาจะเก็บจะเก็บกินได้เห็นไหมในตะกร้าเขาจะเก็บกินยากหน่อย
น้องแตมคะ
ฝนจ๋า
สงสัยน้องฝนอิ่มหรือเปล่าลูก
อืมอย่างนี้แหละครับเห็นเพื่อนมาดูความแล้วสายฝนความแล้วไม่เอาลูก
เล่นแล้วบ่ใส่
เอาแล้วเอาแล้วสายฝนเล่นแล้ว
เล่นแล้วเล่นแล้วอิ่ม
ไม่เอาไม่เหยียบลูกไม่เอา อ่ะ
เริ่มแล้ว
จะเหยียบสายฝนเนี่ยคือว่าเล่นอย่างเดียว
สงสัยอิ่ม
ได้โอกาสน้องพลอยครับถ้าอิ่มได้โอกาสน้อง
พ่อ
อืมได้โอกาสน้องพลอย
พลอยแล้ว
ยัง
เลย
พลอยสู้อย่างเดียวครับ
ไงเนี่ยมันมันมองไม่ชัด
พี่พลอยไม่สนใจ อย่างน้อยก็อิ่มไม่โกนเลยเนาะ <laughs> อืม
แม่มีค่าขนมให้พลอยทองด้วย จากน้องสายฝน
นี
น้อง่สายฝนไว้ซื้อ
ทำไมหนู
ไว้ซื้อกล้วยกินลูก
ทำไมหนูน่ารักจังเลย
ใช่ค่ะ
เอ๊ะจะทำอะไรพี่อู้จะกอดพี่พลอย กอดพี่พลอย
โอ้ยก่อนพี่พลอย
เออ
รักกันนะ
อย่างนี้แล้วเขามาเล่นด้วยกันทุกวันแต่ก่อนใหม่ๆเนี่ยจะร้องครับสายฝนจะร้อง
เดี๋ยวให้บ้านโฮมสเตย์เสร็จก่อนเดี๋ยวจะเชิญมา
ได้ค่ะยินดีเลยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
น้องสายฝนก็มีโฮมสเตย์ด้วยครับผม
หมดแล้วลูกมันเปื้อนหมดแล้วค่ะ
กำลังทำอยู่กำลังเร่ง
อ๋อค่ะ
ได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วโฮมสเตย์
พี่พลอยยังไม่อิ่มเลยลูก
ตอนนี้ก็ทำโครงการ
เยอะน่ะ
อืม
ตอนนี้ก็มีโครงการทำ ที่พักให้ไพวันกับแม่ผักบุ้งแม่ทองใบด้วยครับ
ผักบุ้งเสร็จแล้วเหรอลูกเออเออสายฝนเสร็จแล้วเหรอคะ
จะไปเล่น
เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่หอม
เขาไปกอดได้เขาไปกอดได้ครับไม่เป็นไรครับผม
พ่อหนูจะดูนะลูกนะโอเคไหมตังค่านมแล้ว
อ่า อยากอยาก
ไม่ ไม่รู้ไม่รู้เก็บอ่ะเก็บแล้วลูกเก็บดิเก็บเก็บแล้วเก็บเก็บ
ตังค่านมลูก เก็บยังไงลูกอ่ะ
เก็บแล้วเก็บ
อ่ะ
เก็บลูก
เก็บให้พ่อเร็วเก็บให้พ่อ
โอ้เก็บแล้วก็เก็บเก็บ
ทำยังไงดี ทำไงคะลูก
<laughs> เราเก็บไว้เป็นนะต้องเป็นแม่ครับแต่แม่
ให้แม่ดีกว่าให้แม่ถือให้เอา
เป็นอยู่ มาเนี่ยมาครับมาเดินเดินมานี่เลยครับผมโอเคครับผม
ไหนหนู
เอาลูกมา
ขนาดไหน
แม่กำไร
เก็บมาลูกเก็บ
ฝากค่าขนมให้ลูกนะลูกนะ
เก็บครับค่าด้วยค่าค่าด้วยขอบคุณค่าเออ ครับ <laughs> นี่ครับน่ารักมากครับผม
เดี๋ยวให้พี่พลอยทองด้วย
มี เอฟ ซี มาเยี่ยม
พลอยทอง
ถึงวัดเลยพลอยทองไปไหนจ๊ะไหน
ครับครับ
ครับก่อนลูก
โอ้ยทำไมหนูน่ารักแท้
นี่ครับ
เสียงก่อนเลยลูกเสียงก่อน
ลูก
เสียงดังแล้วเสียงดังแล้วค่ะพ่อ
กดแล้วกดถ่ายรูปได้ครับผมกดเลยไม่เป็นไรครับกดได้
แม่มาอีกนะลูก
นี่ครับแม่ FC
เก็บให้พ่อเร็ว
มาจากกรุงเทพเลยครับมาเยี่ยมสายฝนน้องพลอยทองแม่กำไลและก็อีกหลายๆเชือกครับผมที่มา ต้องขอบคุณมากๆเลยครับผม FC ท่านใดอยากมาเยี่ยมชมก็ มาได้ครับณวัดป่าอาเจียงนะครับผมต้องขอบพระคุณมากๆขอบคุณครับ